สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Minecraft Let's Play อันใหม่ของผมนะฮะ นะฮะ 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 อันนี้จะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ สาม ไม่ไม่จำไม่ได้ น่าจะสามนะครับ เราจะมาทำอะไร เราจะมาทำฟาร์มกันนะครับ ผมขอเปิดซอมบี้ก่อน เราจะมาทำฟาร์มกันนะครับ มันมืด ไอ้หมาปลามา ผมขอเอาชาโคไปเผาก่อนนะครับ เออ โอเคได้มาแล้ว เดี๋ยวค่อยทำไฟทำเลย ไม่ยาก โอเคครับ ติดตรงตรงเนี้ย โอเค เราไปกดตรงกันที่ผมบอกไม่รู้ซ้ายหรือขวากูจำไม่ได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาโผล่หน้าบ้านเลยอ่ะ แป๊บครับพี่แป๊บแป๊บพี่พี่แป๊บ
เนี่ยนี่ขนมไม่กินทิ้งเลย
เดี๋ยวปุ้มค่อยเดี๋ยวปุ้มกินแป๊บหนึ่ง
นอนทับเลย ช่องเจ็ด
โอเคนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องมากอดเลย ต้องมาเล่น ไว้ไว้
โอเคครับ
ข้อมัน มันข้อมัน
เผาเนื้อไว้ดีกว่า
ข้อมันมันไม่รักเรา รักคนอื่นใช่ไหม มันรักเราใช่ไหม เนี่ยดูข้อมัน
โอเค
กัดตุ๊บ กัดตุ๊บ
นอนให้นอนก่อนดีกว่าผมว่า
ไอ้เหลือม ไอ้เหลือมกัดเอา เอา ไอ้เหลือมกัด
โอเคครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะครับ มันอยู่แถวๆตรงนั้นกันนะ
กัดมัน
นั่นน่ะรูนั่นน่ะ รูเนี้ยครับที่ผมบอก
เพิ่มดูดูช่องเจ็ดดูมวยได้ป่ะ
ไม่ได้
ย้อนย้อนไปอ่ะย้อนไปย้อนอะไรอ่ะ
ย้อนนะ
ดูย้อนอ่ะอะไรอ่ะ
จะดูเรื่องอะไร
หืม
แป๊บนึงนะครับ จะดูเรื่องอะไร
อะไร คุยอะไร
เพิ่งถ่ายคลิปอยู่ จะดูเรื่องอะไร จะดูย้อน
ดูมวยดูมวยอ่ะ
ดูมวยใช่ไหม
เออช่องเจ็ดใช่ไหมมีช่องมีช่องอะไร
เออ ช่องเจ็ด
เออ มวยไทยอ่ะ
ไอไปไฟ
วันไหนวันเสาร์วันอาทิตย์อ่ะ
พลังสดศึก เอ็ม ร้อยห้าสิบพลังแห่งกำปั้นใช่ไหม
เออ
ไอไปไฟ คนจะนอน บาสไปไฟ
ล็อกตู้ดิ ล็อกยัง
โอเค
พรุ่งนี้เรากินเราเรากินข้าวร้านนี้ไหมข้างบ้านเนี่ย
กิน
พรุ่งนี้เย็นเดี๋ยวเราไปซื้อหอยให้เขาด้วย
โอเคนะครับ ไป
มาด้วยเว้ย ไปแล้วมันต่อยไอ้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 
เฮ้ยนอนนอนนี้
เอาเอา
ป๊าป๊าแย่งไปอ่ะ
โอเคนะครับ มันเผลอพิมพ์ว่ะ แป๊บนะครับ
เปิดเสียงเลย
ผมขอคุยกับเพื่อนก่อน
ไหนแล้วเปิดเสียงไหน
สั้นกว่าเยอะครับวันนี้ต้องดูทิศดูทางกันหน่อยครับ อย่างที่คุณธนชัยเรียนไว้ผ่านสมัครเล่นมาเยอะครับ
ไหน
ไม่ธรรมดาครับ
จะปรับเสียงกดตรงนี้
เสียงดัง
ใช่ โอเค เฮ้ย ตายแล้วเหรอ อ๋อยัง ปรับไฟก่อน มันมืด โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำฟาร์ม ตอนนั้นผมเห็นนะ ตอนที่ยังไม่ได้ถ่าย เดินไปเดินมาเจอเลย ผมว่าเออถ่ายดีกว่า
เฮ้ย
เบา อุ้ยเยอะว่ะ
เฮ้ยไป
หาไม่มีแล้ว
โอเคนะครับ
ทำไมอะ
กดเลย เจออีก
รู้ได้ไง นี่
พอ
นี่
เอล
นี่
ได้เท่าไหร่ เอลต้องสิบสามนะฮะ ไป
นี่
มันสุดแค่เนี้ย โอเคครับ
นี่ไปเรียนมาเนี่ย
ไม่ได้ไป
พุ่ม
ทำไมเรียนพิเศษวันเสาร์อ่ะ
ผม
ไม่ได้ไป
ของไอซ์ไม่ใช่ อี พี แป๊บนึงครับ ยัง
ไม่ไปเรียนเนี่ยไหนวะ
แป๊บนึงทำวัน
เล่นกันบ้านไหนมาดูทำดีป่ะ
ถ้ามีเสียงรบกวนมากๆเออ ยังทำวันเสาร์ แป๊บนึงนะครับ ที่ร้านเกม ก่อนไปทำที่ร้านเกมนะครับทำไม ไปเล่นด้วยนะครับ ไปทำด้วยนะครับ เล่นก่อนค่อยทำ นะ ผมไปเล่น พี บี นะครับ ผมไม่ได้ถ่าย ไม่รู้เอาไปทำอะไร ปิดเสียงก่อนเบาหน่อย นี่นะครับ ของเวอร์ชัน อัลฟามันจะเพิ่มมา อันนี้มีมานะครับ ตอนนั้นคือผมไม่ได้ทำผมเจอมาด้วยแต่ผมฆ่าไปแล้ว เผา แป๊บนะครับ ไอปอน เอ้ย แป๊บนึงไอปอน โอเค ไป ผมทำใต้ดินดีกว่าเนาะ
พูดง่ายๆก็เอาหนังตัวอย่างครับมาลองดูก่อนครับ ขวาครับยาวกว่าต้องขยับเข้าหาครับเจ้าแหลมศรีสะเกษ เป็นนักมวยที่มีหมัดชกสวยงามครับแล้วก็มีซ้ายทิ้งเข้มแม่น
ไม่ออกแล้วก็เข้าใหม่ แป๊บหนึ่งแกข้อความ
แม่ถึงกับลงทุนเลยครับสเต็ปเท้าเร็วมากคุณธนชัยทางด้านของเดชฤทธิ์เพราะว่า
แป๊บนะครับผมทำให้น้องผมก่อน ไอ้
ตอนชิงแชมป์โลกนี่ต้องเจอสไตล์นี้และเร็วกว่านี้ด้วยนะครับ
เราเสียเวลาของไอ้นั่นนี่
มันต้องฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องดูเคเปล่า
ก็นั่นหมายถึงว่าต้องเดินตัดพื้นที่ให้เป็นนะครับ
โอเคไหม
เดินทวนหมัดคู่ต่อสู้เนี่ยต่อเอาหัวโขกแล้วครับ
นี่ไอ้ไม่ค่อยทำแบบนี้อะไรเลย โอเค
แม่
กี่นาทีฮะ
ดังแรงกับคอมกรีตที่ดัง
ออกนาทีแป๊บหนึ่ง
โป๊กเลยครับ
น่าจะนอนที่ไหนแถวไหน
ซ้ายกับขวามีโอกาสสวนกันหมดแล้วครับ
ตรงไหนดี
ทันใจก็ถือว่าเป็นตำหนิที่โอ้โห
ตรง
เสียหาย
ร้าน
โชคดีนะครับไม่แตก
หมื่น
ก็ต้องระวังตัวด้วยครับเจ้าพิษแดง
คอม
ศรีสะเกษ มวยซ้ายกับมวยขวามีโอกาสครับ
ไม่รู้มันรู้เปล่า
เป็นเรื่องปกติครับคุณชัยรัตน์พุ่งเข้าหากัน
นะครับ กดลงไปก่อน
รอดยากครับซ้ายกับขวา โอกาสที่ศีรษะจะไม่โขกนี่ยาก หัวโขกกันเท้าเหยียบกันเป็นไปได้บ่อยเลยครับ
มาดู
ไปเปล่า ผมตามเขาก่อนนะครับ
ขาหน้าจะอยู่ใกล้กันครับขาหลังอยู่ห่าง
เข้าไป
ข้างหน้าและใกล้ๆเลยครับ ซ้ายกับขวา
ดูพี่กัน
ด้านล่างยังมีเจ้าไม้นะครับ สุริยัน มาเชียร์เพื่อนร่วมค่ายครับ
แป๊บแป๊บ
โค้ชท็อปโชคชัยคุณสุรภาสแล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านครับดูใจดูแลยิ่งกว่าไข่ในหมีครับค่ายนี้โอ้ยซ้าย
โอเค
เต็มนะครับ
มันไม่เกี่ยวนะ
เน้นแล้วครับ
ผมแป๊บนึงผมรีบ
ได้ขนาดนั้นนะครับเดชฤทธิ์ หนียังหนีตราบใดที่สเต็ปยังมีอยู่หนีได้อยู่ก็รอดนะครับ แม่ขวาโดนเหมือนกันครับเจ้าแหลมไม่ใช่ว่าไม่โดนนะคุณสันชัย
โอเคผมไปตัดไม้เพิ่มก่อน
เจอขวาบวกเลยนะครับอ้าวครับสนุกแล้วครับอย่างนี้
พุ่งโอ้บินเลย
หมู่หมู่บ้านงูจง
อืมข้างหลังนั่นน่ะอืมโอ้โหกัดเออ
จะลูก
อันนี้แค่เป็นรูปภาพแต่เขาร้าย
เหรอไม่ใช่ตัวจริงเหรอ
เดี๋ยวผมรีบไปหา
อืม
ไปดู
ถามผู้ชายถามผู้ชาย มันกัดโค
เดี๋ยวขอดูให้ดูตัวจริงนะ
อืม
นี่คือแบบตัวจริง
อืม
พอดีผมต้องไปทำงานนะครับ พอดีผมต้องไปทำงานคอม และผมนัดเพื่อนไว้ที่ร้านเกมไง และมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ไปเปล่า เออ เดี๋ยวถ้าผมมีมาผมนี่จะดีใจมาก เราต้องไปคราฟอาร์มใช่ไหม อาร์มคราฟไง
งูเหลือม
มีหนังอยู่
งูเห่าเลย
งูจงอางที่มีพิษร้ายแรง
แล้วร้านคอมอยู่แถวไหนไม่เคยไปร้านคอม
งูจงอางที่มีพิษร้ายแรงที่สุด
เอาตรงไหนดิ
ไม่มี
โอ้โห
ไม่สำแดงแต่
ตรง ไอ้เบาหน่อย บ้านเมืองครับ ปลา ไหนๆผมก็อ่าน โอเค หอย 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 ศรัทธา ไม่มีถอย ศรัทธา ต้องใช้หกนะครับ จังไรก็บอหลูด หลูด เอาทำมาเล่นแฟร์ได้เลย หลูด อีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับ ผมดูทำอะไรนะไฟชาร์จทำได้เลยเหรอวะ อ๋อ เอ้ยอ่านมาทำได้แล้วเว้ย อ่ะ
เจ็ด แปด
โอเค เรามาทำกันเลย ผมไม่ยุ่ง เอ้ย บัก
โอ้โห
บักครับ ออกแป๊บ โอเคให้
ไม่ไหว
เฮ้ย คอมเครื่องค้างว่ะ โอเค มาต่อ เอาเลยแหละ แป๊บนะครับ โอเค เอา อด อดเอาเลย โอเค ปั๊บ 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 แล้วเราก็กดลงไป หนึ่ง สอง มันจะเห็นใต้ดินหมดอะ สาม สี่ ห้า หก โอเค แล้วก็กดตรงนี้ออก
คุณอามมา คุณอามมากัน
โอเค มันได้เยอะว่ะ โอเคครับ แป๊บนึง ผมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ว่าลูกมะพร้าวอยู่ตรงไหน ของโลกใบนี้ ป้าปะ นี่ผมขอทำฟาร์มก่อน นี่แหละเราจะทำฟาร์มกันตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาดินมาลงก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ได้ กดกดกด เอ้ยตัวละกลี อ๋อน้องดี เอ้ยไม่แฟร์ไม่แฟร์สองหนึ่ง ถ้ามาตีแล้วมือมันจะขึ้น เอ้ย อ๋อ ขอบใจได้ดินมา เย่ ไปเรียนมาไปหนึ่ง เจอถ่านเฉย เพิ่งรู้นะครับว่าถ่านมีตรงบ้านเราด้วย ขุด ไม่รู้ทำไมไม่น่า เนี่ย ไป มาลงดินกัน ขุดหน่อยครับ เคเคเค โอเค วางหน้าดิน
โอเค อืมเอาอะไรวะชื่ออะไร เอ้ย
กด ไอ้ยา
อืม หงอเนี่ย
โอเค
ดูงูจงอางกันดีกว่า
เออเออ
สี่
เฮ้ยเอาโหลง โอ้โห
ไม่เสียงดัง
ไหนจงอาง
โอเค
ไอ้นั่นไอ้จงอาง
บักเออ
ดูหลายๆสาระไม่ดู ภาษาไทยภาษาอังกฤษคำแปลอะไรเงี้ยเออ
โอเค
เรียน อี พี ยังไม่รู้เรื่องเลย เรียน อี พี ได้ไหมเนี่ยภาษาอังกฤษได้มั้ย
ไม่ได้ ไอโดนย้ายไปธรรมดา
ทำไมอ่ะ
ล้อเล่น
แล้วได้มั้งภาษาอังกฤษอ่ะได้อะไรบ้าง
ไม่รู้
ภาษาพม่าภาษาอังกฤษอะไรได้ได้มั้งมีภาษาอะไรบ้างที่เรียน
โอเคโดดปั๊บโดดปั๊บ
ฮะ
อังกฤษแล้วก็ไทยแล้วก็ แกมมา
เรียนมา จีนไม่มีเหรอ
ไม่มี
โอเคขุดเลย
อันนี้ไอ้ภาษาภาษาเยนมานี่ครูครูพม่าสอนเลยเหรอ
แกมมาไม่ใช่แกมมาคือภาษาอ๋อไม่ใช่มีครูชื่อครูแกมมีแต่อังกฤษอย่างเดียว
โอเค
อ๋ออังกฤษอย่างเดียว
แล้วก็ขุดตรงนี้ออกให้หมด
แล้วภาษามีภาษาอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็เกินสิบห้านาทีแล้วนะครับ
อังกฤษไทย
เอกที่ผมซื้อเล่นเยอะเงิน
แล้วเรียนภาษาอะไรบ้างเรียน เน้นเขาเน้นภาษาอังกฤษ อ่ะแล้วถ้าเกิดครูภาษาอังกฤษเข้าห้องปั๊บพูดว่าไง ฮะ ครูภาษาอังกฤษเดินมาปั๊บเข้าห้องปั๊บพูดว่าไง
ก็ให้หัวหน้าพูดว่า stand up
อ่าแล้วต่ออะไรอีก
แล้วก็
ขุดขุดขุด
Good
อ่า อ่าพูดอะไรอีก
morning teacher
อ่า
แค่นี้แล้วครูก็อธิบายเลยเปื่อยจำไม่ได้
ว้า เรียนยังไม่จำไม่ได้
รายการไอซ์แพ้ครับเมื่อวานเราสัญญากันไว้แล้วใช่ไหมครับ ว่า วัน ว่าวันนี้แหละเราจะออกที่ปืนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูครับสาม
เด็กที่ไหนวะ
ดูไม่รู้เรื่องดูอะไรไม่รู้
โอเคนะครับ
เราต้องดู
ตอนนี้ก็สิบเจ็ดนาทีแล้วนะ
เราไม่ต้องเอามาบ้างเลยคลิปมาบ้างเลย
ทำไมแค่ทำฟาร์มมันตั้งสิบเจ็ดนาที
ออกคลิปมาบ้างเลยเออ
เอ้ย
เราจะทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย